ฝนตก แป๊บเดียวคุณโยมน้ำท่วมไปทางบ้านจ๋อเลยนะ ลูกเณรก็เอาต้นกล้วย ของงานกฐินมา ลงน้ำนะเพื่อที่จะ ให้เป็นอาหารของปลาคุณโยมนะพอมันย่อยแล้วก็จะเป็นอาหารของปลา เราเอาลงแค่นิดหน่อยคุณโยมนะไม่เยอะเท่าไหร่นะ ลงไม่เยอะ เอาตัวเล็กโกเอา คุณโยม เอา โอ้โห มิกคนเดียว มิกเก่งเลย ดูอังสะโยมเอ้ย อังสะใหญ่กว่าตัวอีกลูกเณรอาตมานะ นี่ก็มันท่วมคนโยม น้ำไหลเลย มาดูที่ว่าลูกอยู่ไหนคนโยม นู่นนั่งอยู่คนเดียว <laughs> นอนอยู่หรือเปล่าเนี่ย นอนนะโยมนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาท่านประธานจ๋อแล้วกันนะโยมเนาะเจริญพร ตอนนี้ก็ มาหาลูกนอนกันโยม ว่าน ว่าน จ๋อครับ ไหน นอนเหรอ ฮะกินไหม กินกล้วยไหมครับ ทำไมตาโอ้ยเยิ้มๆเลยแม่ได้มาหาไหมครับ หนูนอนเหรอ โอ้ยตาโอ้ มาเกินนอนดูหนังดึกเหรอลูก โอ้ยอ้วนกู นะเอาไว้ให้ลูกตัวนี้เอา นะแม่ก่อนกลับก็ได้แวะมาหาจ๋อแล้วนะคุณโยมนะ ไหน นอนแต่ลูกมาหนูนอนไวจังอ่ะ ฮะ วันนี้แม่ได้มาเกาให้เปล่า แม่มาทอดกฐินลูกแม่อาจจะไม่ค่อยว่างได้มาเกาจ๋อ อ้วนกู นอนคนโยม นะลูกชายนอน <laughs> อ้วนเอ้ยอ้วน ลูกชายโยมเอ้ยตาฟื้นแล้วจะหลับ นะก็ไม่กวนแล้วให้หนูนอนนะลูกนะ โอเคนะครับ หลับฝันดีท่านประธานจ๋อ <laughs> อันนี้ลมแรงฝนแรงมากคุณโยม ขอไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย คิดถึงพ่อไหมครับ ทำหน้าทำตา อ้วนเอ้ยใครรักอ้วนแล้ว ไปหมดแล้วนะ <laughs> อ้วนเอ้ย นอน นอนมันเด็กคุณโยมนอนมันเด็ก ลูกเณรมาหาจ๋อ ลูบหางจ๋อ ไม่กล้าตายมันอยู่ <laughs> ไม่กล้าเว้ยไม่กล้าเว้ยเอาละมองแล้วมองแล้วไอ้ยา เอา หันหน้ามาเจอยิ้มให้เลยเว้ยคือ
มาดิ
เนี่ยเนนมิกมาหาเนี่ย
มาดิ
โอ้โหอ้วน ฮ่าฮ่าฮ่าตื่นนอนเลยเว้ย
มาดิ
เจอเด็กตื่นนอนเลยโยม
มาดิ
โอ้โห
มาดิ ว้าว
หาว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  เอ้ย
โอ้ย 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 นอนด้วย
อืม
โอ้
แล้ว
เยี่ยวหรือเปล่านั่งอย่างนี้เนี่ย
โอ้ย
ถ้าเมื่อกี้เขาไปจับแล้วน่าจะหันมากัดพอดี
เออ ขึ้นไปช่วยเก็บผ้าใช่ไหมจะไปช่วยเก็บผ้าเหรอเย้